This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของเชนกาแฟครับในปัจจุบันนี้เวลาจีนจะทำอะไรเนี่ยเขาทำระดับโลกทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีเชนร้านกาแฟของจีนที่ไปตีตลาดที่สหรัฐอเมริกาได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับคำถามก็คือว่าเขามีโอกาสที่จะเข้ามาตีตลาดบ้านเราหรือเปล่าและถ้าเข้ามาแล้วจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับอินฟลูเอนเซอร์ด้านธุรกิจกาแฟช่องตูนบลูแทมนะครับคุณฉัตรธนพลอยพงศ์ครับฉัตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ฉัตรเอาข้อเริ่มต้นก่อนนะครับว่าเชนกาแฟของจีนเนี่ยเขาเติบโตใหญ่โตมากที่บอกเขาไปที่อเมริกาแล้วเนี่ย เขาเติบโตดีไม่ดียังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วคือจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่อย่างนี้ครับก็คือโดยปกติแล้วถ้าเราพูดถึงกาแฟถ้าเป็นเชนร้านกาแฟถ้าเป็นระดับโลกเนี่ยก็คืออ่านางเงือกสีเขียวอ่าขออนุญาตพูดชื่อนิดนึงอ่ะสตาร์บัค
อืม สีเขียว อืมอืม
แต่ว่ามันเกิดขึ้นที่จีนก็คือปกติแล้วอ่ะสตาร์บัคเนี่ยมันยิ่งใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ขายดีทั่วโลกมีสาขาอยู่เยอะมากทั่วโลกแต่ว่าดันมีที่จีนนะครับมีกาแฟ
อืม
chain หนึ่งชื่อลักคิน
อืม
เกิดขึ้นมาแล้ว
สีน้ำเงินน้ำเงินหน่อย
สีน้ำเงินเป็นกวางสีน้ำเงินแล้วคราวนี้
กวางดาว
ดันชนะล้มยักษ์สตาร์บัคได้ที่จีน
อืมครับ
โดยโดยปกติแล้วที่สตาร์บัคที่จีนนะก็มีหมื่นกว่าสาขาอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าลักคินเองมี สองหมื่น กว่าสาขา
อืม
แล้วก็ทำยอดขายมากกว่าสตาร์บัคเท่าหนึ่งครับ
อืมขออนุญาตถามนิดนึงมันเป็นเพราะว่าคนจีนกินกาแฟไม่เหมือนชาติอื่นเนาะเพราะชาติเขาเน้นกินชาเขาไม่ได้กินกาแฟพอเจอกาแฟเช่นเอสเปรสโซ่เข้าไปคงตกใจเพราะมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับที่เขาได้เพราะรสชาติที่มันถูกจริตคนจีน
ครับผม ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
หรือได้เพราะระบบการบริหารจัดการต่างๆมันดีกว่า
ผมว่าได้หลายส่วนเลยครับหนึ่งก็คือต้องบอกว่า
อืม
Starbucks เนี่ยเกิดขึ้นมาถ้าเราเรียกถ้าเราในสายคนทำกาแฟเรียกว่าเป็น second wave
อื
second wave ก็คือเหมือนเป็นคลื่นลูกที่สองของของกาแฟ
ม ครับ
มันจะเป็นลักษณะที่จะมาในรูปเชนกาแฟเป็นร้านที่เป็นแฟรนไชส์หรืออะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ส่วน Luckin เองเนี่ยเราต้องบอกว่ามันเกิดมาในลักษณะที่เป็น third wave และก็คลื่นลูกที่สามของกาแฟคือด้วยพลวัตของคนกินของโลกอะครับมันเปลี่ยนไปสมัยก่อนเรากิน
อืม
Starbucks เนี่ยเรารู้สึกว่ามากกว่าการกินกาแฟคือเราต้องการไปใช้สถานที่ไปเสพพื้นที่เหมือนที่ Starbucks เขาบอกเขาเป็น third place ให้กับคน
The third place อ้าว
แต่พอ Luckin มันเกิดมาเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปคนเริ่มทานอยู่เป็นสั่งออนไลน์มากขึ้น
อืม
มีระบบการกินที่ไม่เหมือนเดิมไม่ต้องการที่จะนั่งที่ร้านละแต่ต้องการราคาที่มันตอบโจทย์มากขึ้น
โอ้
ฉะนั้นเขาเอาเรื่องพวกนี้ครับด้วยราคาเองสงครามราคาส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องระบบแอปพลิเคชันเข้ามาใช้ส่วนหนึ่งในการติดต่อหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆซึ่งซึ่งไม่เหมือนกับยุค Starbucks ละ
โอเค เพิ่มเติมอย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยเขามีสักกี่สาขาที่สหรัฐนะครับแต่เห็นว่าตอนเปิดเนี่ยมีเตรียมเลขศูนย์เอาไว้เนี่ยสามสี่ตัวแสดงว่าจะเปิดเป็นหลักร้อยและหลักพันตอนนี้มีสักกี่สาขาครับและอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้เขาขายขยายสาขาได้ค่อนข้างดีในบางพื้นที่ครับ
ครับผม ใช่ครับ ต้องบอกว่าที่จีนเองครับมี สองหมื่นหกพัน สาขา
อืม
ซึ่งมากกว่า Starbucks เยอะเลย Starbucks มีหมื่นกว่าสาขาแต่ตอนนี้
โตใหญ่กว่าเท่ากว่า
เขากำลังบุกสหรัฐเริ่มที่นิวยอร์กตอนนี้มี แปด สาขา แล้วเขาขยายตัวเร็วมากครับ
โอ้โห
คืออย่างที่เฮียวิทย์บอกเลยว่าเลขศูนย์เนี่ยที่เขาเตรียมไว้คือ สอง ตัวเลย เขาจะทำเขาตั้งเป้าว่าปีนี้จะทำสามร้อย สาขา
โอเค
ทำไมเขาถึงเปิดสาขาได้ไวและเยอะใช่ไหมครับ คือสเกลที่เขาทำอ่ะไม่ใหญ่มาก สาขาก็ทำเล็กๆ
อืม
แต่ Starbucks เนี่ยต้องมีพื้นที่ สองร้อย ตารางเมตร สามร้อย ตารางเมตรแต่
ไม่พอเป็นเหมือนห้องรับแขกให้ลูกค้านั่งอ๋อโอเคคอนเซ็ปต์ไม่เหมือนกันละ
ถูกต้อง แต่ว่าตัว Luckin เนี่ยมีแค่แบบ ยี่สิบถึงสามสิบ ตารางเมตร หรือบางอันเล็กกว่านั้นก็เปิดได้ ฉะนั้นเขาเปิดได้รวดเร็วมากครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เขาไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่แพงมากหรือว่าแบบเป็นอุปกรณ์ที่
อืมอืม
high-end ขนาดนั้นเขาใช้เป็นตัว
โอเค
automatic อย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันทำให้ลดต้นทุนพวกนี้เยอะมาก แล้วก็เปิดได้เร็วมากครับ
อันนี้ก่อนที่จะเข้ามาเมืองไทยต้องถามก่อนว่าบางประเทศเนี่ย เป็นชาติที่เหนียวแน่นกับรสชาติกาแฟมากที่ยกตัวอย่างอิตาลีสตาร์บัคไปไงก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยเพราะว่าคนอิตาลีก็จะเลือกที่จะอยู่กับวิถีชีวิตเดิมของเขาบาริสต้าคนเดิมเพื่อนบ้านคนเดิมกาแฟรสชาติแบบเดิมสหรัฐนะครับความละเมียดละไมในการดื่มกาแฟเขาเลือกไหมครับว่ากาแฟนี่จืดจังเลยไม่เห็นเหมือนสตาร์บัคเราเลย ทำไมเขาถึงได้เปิดใจรับแบรนด์จีน
จริงๆแล้ว ถ้าถ้ามุมมองของผมจากประสบการณ์ที่ที่ได้ชิมทั้งทั้งหลาย ๆ รูปแบบนะครับ อย่างนี้ผมก็เพิ่งเมื่อวานผมเพิ่งกลับมาจากอิตาลี
อืมอืม
ก็เข้าใจที่เฮียพูดเลยว่าทำไม culture อิตาลีการกินกาแฟ strong มาก
อืมอืม
อ่าที่ จีนและอเมริกาผมว่ามีความคล้ายกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือรสชาติการกินกาแฟ
อ๋อ
ที่อเมริกาตอนนี้เจริญอ่าเขาเรียกว่าธุรกิจกาแฟเติบโตขึ้นเยอะ แต่ก็ยังกินกาแฟไม่ได้มีความซับซ้อนเท่ากับคนอังกฤษหรือออสเตรเลีย
อ๋อโอเค
อ่า คือ culture ของการกินกาแฟเขาจะเป็น feel แบบเร่งรีบ กาแฟ chain ที่ขายดีที่สุดที่สหรัฐก็คือ แมคโดนัลล์
เออลืมไป
จะเป็นแบบเน้นกินง่ายๆ รีบๆ อะไรเงี้ยครับ ก็จะคล้ายๆกับรสชาติจีน
กิน ง่ายปลุกปลุกให้ตื่น
ถูกต้องกินเป็นฟังก์ชัน
โอ้ โอเคแบบไม่ต้องเข้มไม่ต้อง body เยอะอย่างพวกนี้อิตาเลียนกินเอสเปรสโซ่เติมน้ำว่าเป็นอเมริกาโน่ แบบนี้เป็นต้น
ครับผม
ทีนี้ครับพอเป็นแบบนี้เข้ามาที่เมืองไทยกันบ้างครับแล้ว วัฒนธรรมการกินกาแฟคนไทย คือเฮียว่าเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะเรา advance ขึ้นเยอะมากเราเรามีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะเราเปิดใจเรามีแนวโน้มที่จะเปิดใจต่อแบรนด์ที่
ครับ
รสชาติแตกต่างไปหรืออาจจะบอกว่าคนจีนชอบคือค่อนข้างจืดนิดหนึ่ง ยังไงไหมครับเอาเอาเอารสนิยมคนไทยก่อนตอนนี้ว่าเป็นไงบ้างเอาภาพรวม
รสนิยมคนไทยต้องพูดว่าใน สิบ ปีมานี้ครับตลาดกาแฟบ้านเราเติบโตขึ้นเยอะ
อืม
ปีหนึ่งมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตลาดโดยรวมเนี่ย
ครับ
หกหมื่น กว่าล้านบาท แล้วก็เติบโตทุกปี ซึ่งอย่างหนึ่งที่คนไทยเป็นนะครับก็คือ ตอบรับกับทุกวัฒนธรรมที่เข้ามาประเทศไทย
เราเป็นชาติ international
International ครับไม่ไม่ปฏิเสธอะไรตอบรับหมดแล้วก็แล้วก็ยินดีที่จะทดลอง ไม่ว่าจากกาแฟจากอเมริกาจากญี่ปุ่นจากเกาหลี
อืมอืม ครับ
คนไทยทดลองหมด แล้วก็ถ้าจะพูดภาษาบ้านๆหน่อยก็เห่อหมด อะไรเข้ามาเรา test หมดชิมหมด
ครับ
ฉะนั้นผมว่าด้วยด้วยตอนแรกครับ ถ้าเกิดว่าผมผมเชื่อว่าแล้วก็มีแนวโน้มว่าลักกินเนี่ยจะเข้ามาปีหน้า หรืออาจจะปีถัดไป เพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะทำ research อยู่ แล้วถ้าเกิดเขาเข้ามา ผมว่าคนไทยก็ แห่กันไปหรือว่าเข้าไปที่จะทดลองชิมอยู่แล้ว
อืมอืม
ส่วนคนจะชอบหรือไม่ชอบอ่ะผมว่าก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะคนไทยรสนิยมหลากหลาย
จุดขายของจีนที่ผ่านมาคือเข้ามาเช่นเชนที่เป็นรูปมนุษย์หิมะเนาะ
ครับ
หรือว่าเชนอะไรก็ตามแต่คือราคาจะค่อนข้างถูกย่อมเยาพอสมควรเข้าถึงง่ายคนไทยมีความ ถ้าเลือกระหว่างความอ่อนไหวกับราคาที่ถูกลงกับความอ่อนไหวต่อรสชาติที่อร่อยอันไหนสำคัญกว่าครับ
โอ้ผมว่าแล้วแต่กลุ่มเลย
โอ้
อ่าสมมุติว่าในในกาแฟบ้านเราเองอะครับก็มีหลาย market มาก
อืม
ตั้งแต่กาแฟแบบว่าเออเป็นชาชักเหมือนเป็นรถเข็นอ่าจนมาเป็น chain อ่าอาจจะพูดชื่ออเมซอนหรืออินทนินหรือพันไทย
อ๋อ โอเค
อ่าแล้วก็อาจจะเป็นอ่าสตาร์บัคหรืออาจจะเป็นยุคใหม่นะตอนนี้ก็จะมี Uno Coffee แล้วก็มี วัน ทู ทู ที่เป็น chain ที่อยู่ระหว่างกลางแล้วระหว่าง specialty กับตัวอ่า chain coffee อ่า
โอ้
แล้วก็มีราคาแบบเป็นเป็นร้านที่เป็น
โอเค
specialty ก็มีเยอะมากครับตอนนี้
โอ้โหนี่นี่คือเกิดมาไม่เคยรู้นะครับว่าเขามีลำดับชั้น
ใช่ครับ
ที่ที่ที่ตอบโจทย์ของคนที่มีความแตกต่างกันนะครับทีนี้สมมุติว่าเข้ามาจริงนะครับ คู่แข่งโดยตรงเขาอะเป็นใครเพราะว่าบางคนบอกเขามีหน้าร้านเขามีแบรนด์ identity จากสีเขียวเนาะมาเป็นสีน้ำเงินซึ่งบ้านเราเองก็มีนกเงือกนะครับทีนี้เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะกระเทือนกลุ่มใดครับ
นกเงือก อ่าผมว่ากลุ่มที่จะชนกับเขาแน่ๆเลยก็จะเป็นกลุ่มนกเงือกเมื่อกี้นี้เลย
โอ้นกเงือกเหรอ
อ่าแล้วก็อาจจะเป็นอินทนินกับพันไทยเป็นกลุ่มที่เป็น chain coffee แล้วก็มีสาขาเยอะ
โอเค โอเค เช่นแบบไทยๆเรานี่นะ
ใช่ครับอย่างอเมซอนมี สี่พันห้าร้อย สาขา
โอ้เหรอฮะ
ถือว่า top five ของโลกนะครับที่เป็นร้านกาแฟที่มีจำนวนสาขาเยอะ
ฮูชิงเหรอฮะ
จริงครับ
top five เลยฮะ
<laughs> ใช่ครับ
ขอขออนุญาตถามหน่อยๆก็นะ สีน้ำเงินจีนนะ
ครับ
สีเขียวอเมริกันนะ
ครับ
อีกสองอันคืออะไรครับ
อีกสองอันไม่แน่ไม่แน่ใจเรื่องตัวเลขครับ
ไม่ไม่เป็นไรโอเค
แต่ว่าของไทยเนี่ย
สี่พันห้าร้อยเลยฮะ
สี่พันห้าร้อย แล้วตั้งเป้า ห้าพัน สาขาครับแล้วก็มี
เจ้าถิ่นนี่เนาะเจ้าถิ่น
มีพันไทยก็ หนึ่งพันห้าร้อย สาขา
อืมอืมอืม
ซึ่งซึ่งถือว่าจำนวนสาขาเยอะมากครับ
ครับมองว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วจุดเด่นที่เขาจะมีเขาจะชูนะครับซึ่งส่วนใหญ่สินค้าจีนก็คือว่า สะดวกรวดเร็วถูกจุดเด่นที่เขาจะมีกับจุดเด่นที่เราเรานี่คือทั้งอุตสาหกรรมมี แตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างกันครับ
โอเค
คือถ้าเรามองง่ายๆเลยถ้าถ้าเวลาเราพูดถึงความเป็นจีนเวลาบุกตลาดไทยสิ่งหนึ่งที่เขามีเยอะกว่าเราคือเงินทุน
โอเค
และเทคโนโลยี
โอเค
ครับอย่างตัวที่เขาทำไมเขาถึงชนะสตาร์บัคที่จีนได้เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่ดีเขามีระบบสมาชิกเขามีระบบที่เข้าถึงผู้คนได้ง่ายกว่า
อืม อ๋อเหรอมันถูกจริตคนจีนไหมครับทั้งนั้น
ถูกจริตคนจีนครับ
โอเค
อย่างที่อาจจะผมเมื่อปีนี้ผมไปงานกาแฟที่เซี่ยงไฮ้ อ่า
เซี่ยงไฮ้มีงานกาแฟแล้วเหรอ
มีงานกาแฟระดับโลกครับ
โอ้โหขนาดเป็นชาติที่ไม่กินกาแฟเนาะ
ใหญ่ระดับโลกแล้วก็คือทุกอย่างมันเทคโนโลยีมันมัน run หมดทุกอย่างเลยครับเราไปร้านค้าเราเราจะสั่งกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ยเราไม่ต้องไปสั่งที่หน้าร้านเลยครับกดที่แอปแล้วเดี๋ยวแวะไปเอาไปถึงพร้อมเสิร์ฟทุกอย่างมันเข้าถึงชีวิตผู้คนได้ง่ายแล้วก็คนจีนเป็นประเทศที่พัฒนารวดเร็วมากแล้วก็คุ้นชินกับการใช้ทุกอย่างอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่ประเทศไทยก็กำลังจะก้าวไปจุดนั้นคนคุ้นเคยเด็ก
อ๋อ โอเค
Gen Z Gen Alpha คุ้นเคยกับการใช้แอปพลิเคชันละไม่ไม่ได้อยากจะเข้าไปร้านแล้วก็ไปสั่งแล้วก็ไปยืนรอห้านาทีสิบนาทีเพื่อจะได้กาแฟหนึ่งแก้วอยากจะกดปุ๊บแล้วก็ไปถึงก็ได้กินเลย
พูดง่ายไปบริโภคจริงไม่ไม่เหมือนพวกอิตาเลียนนะไปแบบคุย
ใช่ อันนั้นคุยเยอะเลย
neighborhood อันนั้นอันนั้นอันนั้นคือหรือแม้กระทั่งว่าสีเขียวเนี่ยจะรู้จักคนเนาะ
<laughs> ครับ
คุณชาติเป็นไงครับวันนี้เอาแบบนี้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกันไปทีนี้จุดเด่นเกียร์กลับมาถอยกลับมาจุดเด่นที่ต้องบอกว่าแบรนด์ไทยเองเติบโตเร็วเนาะ
ใช่ใช่ ครับ
จุดเด่นที่มัดใจคนไทยด้วยกันได้เนี่ยโอเคอย่างเฮียยกเนี่ยถ้าเป็นสีเขียวอเมริกันเนี่ย the third place คนไปแล้วไปใช้ที่เขาอยู่ที่ prime location แต่จุดเด่นของกาแฟอื่นๆรวมถึงแม้กระทั่งว่าของฉัตรเองหรือเครือข่ายฉัตรเองจุดเด่นของเราเราต้องมีจุดเด่นเนาะคืออะไรครับ
ครับ หนึ่งคือผมว่ารสชาติเนี่ยมันถูกปากคนไทยมากกว่า
โอเค
แล้วก็จริตต่างๆผมว่าคือ เหมือนที่เฮียบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยมีกลิ่นอายความคล้ายกับวัฒนธรรมอิตาลี
อืม
คือชอบพูดชอบคุย
อืมอืม
ชอบเจอชอบชอบสังสรรค์อ่ะ ที่บอกว่าชอบใช้แอปพลิเคชันไม่ได้ทุก generation อาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่ว่าถ้าเป็น
โอเค
Gen Y Gen X Baby Boom เนี่ยยังชอบพูดชอบคุยชอบเจอชอบเห็นชอบได้กลิ่น
อืมอืมอืม อ่าอ่า
อ่ะอย่างเราไป Starbucks เราบอกว่าทำไม Starbucks มีกลิ่นกาแฟทุกสาขาเลยกลิ่นเดียวกันหมดเลย
อ่า
อันนี้คือเป็นกลิ่นที่เขาวางเอาไว้ให้มันเป็น brand identity ของเขาซึ่งคนไทยก็จะติดแบบนี้ครับอยากนึกถึงกาแฟกลิ่นมาก่อนเลยฉะนั้นเรายังอยากได้อะไรที่มันเป็นโอ s คูลอยู่เดินเข้าร้านมีการทักทายพูดคุยอ่าแล้วก็ด้วยรสชาติที่มันเข้มข้นกว่าหนักแน่นกว่า
อ่า
อาจจะคุ้นเคยมากกว่าอันนี้เป็นผมว่าเป็นจุดแข็ง
อืมอืมอืม
แล้วก็ location ด้วยอย่างแบรนด์ส่วนใหญ่ที่เราพูดถึงที่มี chain เยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในสถานีเติมน้ำมันหรือว่าในปั๊ม
โอเค
ฉะนั้น location พวกนี้มันมันเป็นอะไรที่ตัวลักกินเองก็เข้ามาแย่งยาก
อืมเพราะเป็นพื้นที่เขาอ่ะ
เพราะอย่าง พื้นที่เขาซึ่งแล้วเราพฤติกรรมเราถูกเรียนมาหรือถูกสอนมาว่าเวลากินกาแฟแล้วอยากกินกาแฟเนี่ยเติมน้ำมันแล้วเรานึกอยากกินกาแฟ
อืมอืม เติมทั้งน้ำมันรถน้ำมันคนอ่ะเออ
ถูกต้องมันผมว่าวัฒนธรรมวัฒนธรรมพวกนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันซึมซับเข้าไปในวิถีคนไทยละอันนี้อาจจะยากนิดนึงสำหรับกาแฟจีนที่จะมาบุก
สมมุติว่ากำลังจะมาถ้าเรามองว่าเขาก็คือผู้คู่แข่งนะครับซึ่งปกติและอีกฝ่ายก็ต้องเตรียมการในการตั้งรับเนี่ยการตั้งรับที่ดีที่สุดของไทยก่อนหน้าที่จะเข้ามาคืออะไรครับ
ครับ โอ้โห อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเลยครับที่จริงๆแล้วอ่ะผมผมพยายามทำอยู่แล้วก็พยายามสื่อสารกับคนในกลุ่ม community ของผมหรือว่าในกลุ่มคนที่เขาติดตามช่องผมก็คืออย่างหนึ่งเลยครับประเทศไทยจะบอกว่า ข้อดีก็เป็นข้อดีครับแต่ว่าเป็นจุดอันตรายก็เป็นจุดอันตรายตรงที่ว่ากำแพงในการที่จะเข้ามาเปิดร้านนะครับมันมันเตี้ยมากๆเลยคือใครนึกอยากจะเปิดร้านก็ได้
ใครเขาเขาเขาอ๋อเหรอ
ใครอยากจะทำก็ได้อย่างที่อิตาลีครับอย่างที่บอกอย่างที่บอกว่าเพิ่งกลับมาแต่ละ area นะครับมันจะมีร้านกาแฟไม่กี่ร้าน
อืม
แล้วทุกคนไม่ได้สามารถจะเปิดร้านกาแฟได้คุณต้องมี certificate คุณต้องมี license คุณไม่สามารถจะแบบหนึ่ง
โอเค
town ฉันจะเปิดคนนี้ขายดีฉันเปิดหมด
กี่อันก็ได้
คือทุกคนจะต้องมีที่ของตัวเองแต่ว่าที่บ้านเราเนี่ยใครอยากจะทำอะไรก็ทำได้คือคือมันก็เป็นข้อดีที่มันมันเข้าถึงธุรกิจได้ง่ายแต่ข้อเสียคือถ้าคนเปิดเยอะ
โอเค
อ่า demand supply มันไม่มัน
oversupply ละ
มันไม่ balance กันนะครับมันก็ทำให้ร้านที่เปิดมาก็แข่งขันกันเองแล้วก็คนที่ยังไม่แน่ใจตัวเองบางทีทำเพราะว่าเห็นเพื่อนขายดีแล้วก็อยากขายด้วย
โอเค
เห็นเขาทำแล้วดูเท่ก็อยากจะทำแต่ไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าไอ้ธุรกิจเนี้ยมันคืออาชีพอาชีพหนึ่งนะมันเหมือนหมอเหมือนวิศวกรเหมือนครูที่ต้องเรียนสี่ปีห้าปีกว่าจะทำร้านได้แบบทำได้จริงจังแล้วแล้วแล้วธุรกิจพวกเนี้ยถูกต้องครับแล้วธุรกิจพวกนี้มันไม่ใช่มีแต่โลกสวยอย่างเดียวมันมีความอีกด้านหนึ่งก็คือความน่าเบื่อเรื่องคนเรื่องทุกอย่างที่เราต้องดูแลฉะนั้น
อืม อย่างเป็นมืออาชีพมีมาตรฐาน
สิ่งนี้ครับมันเป็นสิ่งที่มันเป็นดาบสองคมเหมือนกันเข้าง่ายมันก็ตายง่าย
โอเค
อ่าฉะนั้นฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมพยายามทำว่าเอ้ยธุรกิจนี้มันไม่ง่ายนะถ้าคุณจะเข้ามาคุณต้องเรียนรู้จริงๆและคุณต้องรู้ด้วยว่าคุณชอบมัน
เห็นภาพชัดเจนมากๆนะครับแน่นอนการแข่งขันเป็นเรื่องปกติครับแต่ถ้าเกิดเราเตรียมการเอาไว้ก่อนนะครับโดยการชูจุดเด่นของเราซึ่งบ้านเราเป็นชาติที่ถือว่าดื่มกาแฟไม่น้อยแล้วนะครับเราจะเตรียมการอย่างไรเพื่อย้ำให้มั่นใจนะครับว่าเราสามารถแข่งขันได้ในธุรกิจบนตลาดของเราเองวันนี้ขอบคุณฉัตรมากนะครับขอบคุณฉัตรครับ
ใช่
และนี่คือเศรษฐกิจติดบ้านประจำวันนี้นะครับและถ้าเกิดท่านมีความสนใจเนื้อหาสาระทางเศรษฐกิจแบบนี้ท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud